อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้พบกับ เสียงมโนวันนี้จะมาสอนโหลด Minecraft ในแอป สี่สามเก้าเก้า เออเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แอป สี่สามเก้าเก้า ไว้ด้านล่างนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาดูกันเลย วิธีแรก ให้เพื่อนๆเข้าเน็ต ให้เข้า Google แล้วก็เขียนว่า สี่สามเก้าเก้า เพื่อนๆก็กดคลิกเข้าไปอันแรก เพื่อนๆจะได้เข้าเข้าหน้าเว็บมันแล้วก็กดดาวน์โหลดเว็บ สี่สามเก้าเก้า เลย เมื่อกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม เพื่อนๆก็ติดตั้งไม่ต้องแตกไฟล์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าไปในตัวแอปมัน แอปนั้นก็จะมีหลายเกมให้เลือกโหลดนะ ถ้าจะโหลด Minecraft ก็กดเอ่อค้นหาด้านบน แล้วก็พิมพ์ Minecraft ไปแล้วเพื่อนๆก็เลือกว่าจะโหลดตัวเกมตัวไหน Minecraft อันไหนอะไรประมาณนี้ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว ไม่ต้องแตกไฟล์ไม่ต้องแตกไฟล์อะไรให้ยุ่งยาก มันจะเออแอปพลิเคชันจะติดตั้งเองเหมือนที่เราโหลดใน Play Store ของไทย นะมันแตกต่างกันที่ภาษา แล้วก็ในแอปนะ ทีนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะ กด subscribe ให้เราด้วย กดติดตามเราด้วยนะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย